พิธีถวายที่ สร้างวัดนะครับ ตอนนี้ กำลังจะเข้าสู่พิธีถวายที่ นะครับ สร้างวัด เป็นป่านะครับ สร้างวัดนะครับ สถานที่นะครับในการสร้างวัดนะครับ ป่านะครับ ตอนนี้คณะสงฆ์ มารับ ให้การถวายที่ของเจ้าภาพนะครับ โดยการนำของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับ มารับถวายที่นะครับในวันนี้นะครับ คณะเจ้าภาพจะถวายที่ ในการสร้างวัดนะครับ ก็คือหลวงพ่อ ผู้เป็นเจ้าของสถานที่นะครับ ที่นั่งอยู่เก้าอี้นะครับ ที่จุด ธูปเทียนนะครับ หลวงพ่อ ผู้เป็นเจ้าของสถานที่นะครับ
อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่องสองพันปีคำพี ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์พุทโธ
พร้อมกันเลยก็ได้ครับ